สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูจุ๋มอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาชิมรสชาติของผลไม้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่ามีผลไม้อะไรบ้างค่ะ กล้วยไข่ค่ะ มะเฟืองค่ะ ค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะรับประทานอาหารนะคะ เด็กๆอย่าลืมล้างมือก่อนทุกครั้งนะคะ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตถอดแมสก่อนนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชิมพร้อมๆกันเลยค่ะ เราจะชิมกล้วยก่อนนะคะ กล้วยมีรสชาติหวานนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ มะเฟืองมีรสชาติที่เปรี้ยวค่ะ แล้วเด็กๆอย่าลืมฝึกทานผลไม้บ่อยๆนะคะ ร่างกายจะได้แข็งแรง แล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งคลิปวิดีโอสั้นๆ เข้ามาในห้องไลน์กลุ่มให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูเบียร์อีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูเบียร์จะพาเด็กๆวาดภาพระบายสีด้วยนิ้วมือค่ะ วันนี้คุณครูเบียร์จะพาเด็กๆวาดภาพผลไม้นั่นเอง ไปชมกันเลยค่ะ
อุปกรณ์ของเราก็มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง สีน้ำ สอง ใบงาน และ สาม ดินสอค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกคุณครูเบียร์ก็วาดรูปผลไม้ค่ะ เด็กๆพอจะทราบไหมคะว่าคุณครูเบียร์วาดผลไม้อะไรเอ่ย คุณครูเบียร์วาดรูปเสร็จแล้วก็จะใช้นิ้วมือจุ่มสีนะคะ แล้วก็มาระบายบนแอปเปิลค่ะ ระบายไปเรื่อยๆนะคะ อ่า ระบายใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูเบียร์จะเปลี่ยนสีค่ะ เช็ดมือแล้วคุณครูเบียร์ก็จะจุ่มสีเขียวค่ะ มาระบายที่ใบนะคะ แอปเปิลของคุณครูเบียร์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยไหมคะเด็กๆ ภาระงานในวันนี้ให้เด็กๆวาดภาพระบายสีผลไม้ด้วยนิ้วมือ แล้วอย่าลืมถ่ายรูปหรือคลิปวิดีโอสั้นๆ ส่งมาให้คุณครูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ